สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The รีวิวบ้านๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวคีย์บอร์ดกันอีกแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับก็เป็นการรีวิวคีย์บอร์ดนะครับที่เป็นคีย์บอร์ดยาง rubber นั่นเองที่จะไม่มีเสียงเงียบและกันน้ำมีไฟ rgb นะครับจากรุ่นที่ชื่อว่า g สอง หนึ่ง สาม Logitech นั่นเองนะครับก็รุ่นนั้นก็มียอดคลิปนะครับคนดูถึง สี่หมื่น กว่าแล้วนะครับใครยังไม่ดูลองกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับใครที่ตามหาคีย์บอร์ดที่เสียงเงียบและมีไฟ rgb แถมกันน้ำด้วย และได้ประกันดีๆจาก Logitech ด้วยนะครับต้องไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับโอเคครับวันนี้เราก็จะมาอัปเกรดคีย์บอร์ดกันนะครับจากทางแบรนด์ MonsGeek นะครับ เอ็ม วัน ดับเบิลยู นะครับนี่ นี่เลยครับใครหลายๆคนรู้จักชื่อเสียงนะครับของเจ้า MonsGeek M วัน ดับเบิลยู อย่างแน่นอนนะครับเป็นคีย์บอร์ด Mechanical รุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างเสียงจะเพราะแล้วก็ไม่ได้ดังจนเกินไปแล้วก็ด้วยเรื่องของวัสดุที่ดีนะครับประกันที่โอเคแล้วก็หน้าตาที่สวยผมต้องบอกเลยว่าเออยอมรับว่าของเขาดีในราคาที่โอเคอาจจะแพงกว่าตัวราคาที่ผมเคยใช้อยู่ระดับ หนึ่งพัน บาทขึ้นมาเพราะตัวนี้จะอยู่ราคาที่ สองพันห้าร้อย จนถึง สี่พัน ขึ้นไปนั่นเองนะครับก็ตัวนี้นะครับ เอ็ม วัน ดับเบิลยู เนี่ยตัวนี้จะเป็นราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย จนถึง สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับผมก็ไปจัดมาที่ร้าน ihavecpu นั่นเองนะครับโอ้ ihavecpu นี่มีของสินค้ามากมายให้คุณเลือกซื้อเลือกใช้กันอย่างมากเลยนะสำหรับใครที่ตามหาอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมตั้งโต๊ะมีให้ครบทุกอย่างไปเลือกซื้อได้ที่ ihavecpu ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ผมมาให้ดูกล่องรอบๆนะครับว่าหน้าตาของกล่องเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ผลิตที่จีนนั่นเองนะครับแบรนด์จีนเลยนี่ด้านหน้านะครับ เป็นด้านหลัง มีด้านด้านข้าง ให้ดู ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง เป็น Yellow Switch นะครับตัวนี้ก็จะค่อนข้างเงียบนิดหนึ่งถ้าเทียบกับ Blue Switch หรือว่า Red Switch นะครับ อ่ะพอแกะกล่องมานะครับนี่กล่องข้างในก็จะมีการพิมพ์ลายนะครับ MonsGeek ไว้ตรงนี้ พอเราแกะข้างในเปิดเข้ามาปุ๊บมีแผ่นนะครับสติกเกอร์อยู่ข้างในที่เป็นเขาเรียกว่าแผ่น รองหรือกันลื่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะให้ผมไปอ่านมาแล้วเขาก็จะมีวัสดุนะครับ packaging นี่การบุมาให้กลิ่นก็ค่อนข้างหอมนะครับมีตัวปรับแต่งนะครับ mechanical keyboard นั่นเองนะครับนี่ เสร็จแล้วจะมีกล่องที่ซ่อนอยู่เหมือนกันตรงนี้ ในกล่องนี้ก็จะเป็นเอ่อ พวกสายไฟอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งผมเอาออกไปหมดละ แล้วมันก็จะมีพวก keycap ที่ไว้สำหรับเปลี่ยนได้ด้วยเหมือนกัน อันนั้นก็เอาออกไปละครับ โอเค ให้ดูกล่องไปละ เดี๋ยวเรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่า โอเค เรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันดีกว่านะครับ นี่ครับคีย์บอร์ดจากทาง MonsGeek นะครับ รุ่น เอ็ม วัน ดับเบิลยู ผมต้องบอกเลยว่าหนักมาก คือผมจับเนี่ยมันหนักจริงๆนะคุณ น้ำหนักมันเกือบสองโลอ่ะ มัน หนึ่งจุดเก้าสาม กิโลอ่ะ คีย์บอร์ดบ้าอะไรโคตรหนักเลย ผมซื้อคีย์บอร์ด ผมไม่เคยซื้อคีย์บอร์ดหนักนะ ผมเน้นเบานะครับ แล้วตัวเนี้ยจะเห็นได้ว่าไม่มี numpad เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่มี numpad นะครับ ถ้า numpad จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่มี numpad นะครับ อ่ะดูด้านข้าง เน้นขอบนะครับ สีทอง นี่สองฝั่ง ด้านหลัง นี่ แล้วก็ด้านบนรองรับ Type C นะครับ เสียบกับคอมได้ แล้วตัวนี้ก็เป็นแบบ Wireless สองจุดสี่ จี แล้วก็เป็นแบบบลูทูธด้วยนะครับ บลูทูธห้าแล้วด้วย อ่า อ่า หน้า หน้าตาของเจ้าคีย์บอร์ดนะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มี numpad แล้วก็ไม่มีสติกเกอร์ภาษาไทยนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลย เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ไม่ถนัด ผมบอกเลยว่า ซื้อสติกเกอร์ออนไลน์มาติดได้ครับ แต่สำหรับถ้าใครใช้คีย์บอร์ดในนี้ผมมองว่า คงไม่อยากได้ภาษาไทยอะ เอาจริงๆนะ เพราะการที่คุณติดภาษาไทยมันเหมือนแบบ มันเสียความ luxury ไป ต้องพูดอย่างนี้แล้วกัน ความ luxury มันจะไม่ได้นะ แต่สำหรับใครเป็นสายเล่นเกมก็คงไม่ได้ใช้ภาษาไทยอยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครแบบเก่งคีย์บอร์ดเป็นเซียนพิมพ์อย่างเงี้ยผมมองว่าไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้ติดปัญหาเรื่องการพิมพ์แน่นอน คุณใช้ไปนานๆอย่างคุณก็ชินเอง ใช่ โอเคครับ ก็จะมาเริ่มกันต่อนะครับ ด้วยเรื่องของการให้ฟังเสียงนะ ผมต้องบอกเลยว่าเสียงของเจ้าตัว Yellow Switch เนี่ย ค่อนข้างจะ ออกไปในทางที่ไม่แหลมแล้วก็ไม่ดังมาก อ่ะ เดี๋ยวลองฟังกันดู อันนี้คือตัว Yellow Switch แล้วผมมีตัวเปรียบเทียบด้วยคือ Blue Switch อันนี้จะเป็น Blue Switch นะครับ Mechanical จากทาง Philips นะครับ แบรนด์ Philips นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวคุณไม่เชื่อว่าเป็น Blue Switch อีก นี่ ผมแกะให้ดู Keycap เห็นไหม เป็น Blue Switch นะครับ เดี๋ยวลองให้ฟังเสียงกัน คือคุณจะเห็นได้ว่าเสียงมันค่อนข้างจะกังวานกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวของเจ้าที่ผมใช้อยู่นะครับ ของ Logitech ตัวนั้นก็จะเงียบเลย ไม่มีเสียงดังอะไรก็ไม่รบกวนใครนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้ยังพอมีเสียงที่แบบรบกวนอยู่บ้าง เล็กน้อย แต่ก็ ไม่ได้ดังมากแล้วนะ ต้องพูดว่าค่อนข้างเงียบมากแล้ว เดี๋ยวผมลองเสียบไฟให้เพื่อนดูกันนะครับ ว่าพอเสียบไฟ rgb แล้วสีมันจะสันมันจะสวยแค่ไหนนะ อ่ะ นี่ เสียบไฟแล้วเห็นไหม rgb สีสันสวยไหม เฮ้ย ผมว่ามันสวยนะ ดูดิ มันไล่เฉดไล่อะไรได้หมดเลยนะครับสำหรับสีสันของ rgb คือผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้ปรับแต่งผ่านแอปพลิเคชันของมันได้นะครับ มีแอปด้วยนะ สามารถโหลดติดในมือถือ โหลดติดในคอมพิวเตอร์ก็ยังได้นั่นเอง ซึ่งผมมองว่า เฮ้ย เขาทำมาดีอ่ะ กับ rate ราคาเนี้ยผมโอเคนะ หนึ่งเลยเรื่องของวัสดุ สองเรื่องของแอปพลิเคชันที่เขาใช้ค่อนข้างจะเสถียร สามารถปรับแต่งคีย์บอร์ดก็ได้ คุณสามารถปรับเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับ จาก Yellow ไปเป็น Blue ไปเป็น Red อะไรได้หมดเลย แล้วแต่คุณจะปรับแต่งเขาถึงเรียกว่าเป็นคีย์บอร์ด custom นั่นเองนะครับ อ่า ต้องพูดว่าคีย์บอร์ด custom นั่นเอง แล้วที่สำคัญคือยังมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่นั่นเองนะครับ นี่ ซึ่งผมมอง เอ้ย โอเค มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงใช้ได้ เออ คีย์บอร์ดสมัยนี้ต้องมีฟังก์ชันเยอะ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าคุณถนัดใช้งานแบบไหนอะไรยังไงเนาะ โอเค ก็เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าเป็นแบบไร้สายนะ ผมบอกว่า หกพัน มิลลิแอมป์ก็ใช้ทั้งวันก็ ก็ยังได้นะ เพราะมันไม่ได้ใช้ไฟเยอะขนาดนั้น ถ้าคุณไม่เปิดไฟ rgb คุณก็อาจจะใช้ได้นานมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจก็คือการเชื่อมต่อพร้อมกันได้ถึง สี่ อุปกรณ์เลยนะครับ ทั้งมือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad Tablet MacBook ที วี ได้หมดเลย คือมันสามารถต่อฟังก์ชันได้ทั้งเป็น Wi-Fi Bluetooth แล้วก็เสียบปลั๊ก Type C นั่นเอง นี่คือข้อดีของมันนะครับ ก็คือแบบผมมองว่า เออ ฟังก์ชันมันโอเคนะ คือแบบไม่ได้แย่แล้วก็สมราคาสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่ได้มา ต้องพูดอย่างนี้แล้วกัน เออ โอเคครับ สำหรับใครที่มองหาคีย์บอร์ดนะครับ mechanical อยู่นะครับ เสียงไม่ดังมาก และยังได้ feeling ในการกดทัชที่ดีนะครับ ก็ต้องแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ MonsGeek นะครับ เอ็ม วัน ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ ใครสนใจไปหาซื้อได้ใน Shopee นะครับ Lazada หรือทางทาง Facebook ก็ได้ครับ ของทาง ihavecpu นั่นเองนะครับ สามารถกดโค้ดลดได้ในเดือนที่มันเป็น เก้าเก้าเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือว่า สองสองสอง นะครับ ก็ซื้ออาจจะซื้อในราคาที่ สองพันห้าร้อย ผมเคยเห็นบางคนกดในราคา สองพันห้าร้อย บาท ก็คุ้มค่าคุ้มราคาในเหรียญราคานี้เนาะ แต่สำหรับใครที่ซื้อในราคาเต็มผมมองว่าก็ไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่าด้วยของคุณภาพแล้ว แล้วก็การนำเข้าแล้วไหนจะเป็นร้านจากทาง ihavecpu ด้วยแล้ว ครบจบในที่เดียว ผมว่าโอเคนะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะไปรีวิวสินค้าอะไรให้เพื่อนๆดูอีก ก็ต้องมาดูกันนะครับ ถ้าไม่กดไลค์ ไม่กดแชร์ ไม่กด Subscribe คุณก็จะไม่เห็นนะครับว่าผมรีวิวคลิปอะไรอีก เออ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ YouTube ต่อๆไปนะครับ ไปแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับ